ขายที่ดินแปลงสวยสี่เหลี่ยมผืนผ้าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พื้นที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสี่ ตารางวา พิกัดตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ทำเลดีพื้นที่สวย เหมาะสำหรับสร้างบ้าน ที่พักอาศัยหอพัก รีสอร์ท หรือเพื่อการลงทุน เสนอขายในราคาไร่ละ สามล้านห้าแสน บาท รวมโฉนด สาม แปลง หน้ากว้าง ห้าสิบสี่ เมตร ลึก สี่สิบสอง เมตร และ เก้าสิบสาม เมตร ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก The Craft Farm ชลบุรี มารีบันการีสอร์ท ตลาดลมโชย มหาธาตุเจดีย์มิ่งโมรีศรีบูรพา วัดนันทวัน สามารถเดินทางเข้าออกถนนบายพาส สามหกหนึ่ง และไปยังถนนมอเตอร์เวย์ เจ็ด ได้สะดวกสบาย สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะคะ